ป๊าดหมู่นี้พี่น้องจ๋า คือสุดยอดอีดี สิบเอ็ดดอกจ้ะ สิบสองดอกพี่น้องมุมหน้าบ้านค่ะ ข้าก็บ่ได้หาตัว
สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า ไอสิพาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดหน้าเฮือนนี่แหละไอย่างมาแล้วบัดนี้ไอเห็นเห็ดเมื่อกี้นี่ไอก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะเห็ดหน้าแลกับเห็ด เอ่อเห็ดผึ้งจ้ะ ไปนี่ก็จะเป็น หน้าบ้านของไอเนาะ เมื่อกี้นี่ไอเขี่ยตรงนี้เนาะพี่น้องจ๋า ไอเขี่ยตรงนี้ มันจะเป็น มันจะเป็นเห็ดเห็ดหน้าแหล่จ้ะเห็ดดินเนาะ ใส่เบิ่งใส่ละถมไว้สิจนลืม ใส่นอกมันนี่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  นี่เนาะมันยังบ่ใหญ่เก็บไว้ก่อนจ้ะ นี่หนึ่งสอง สามดอกเนาะ เก็บไว้ก่อนจ้ะมื้ออื่นตัวนี้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีก บ้านเราเกินว่าเห็ดน้ำฝนเนาะพี่น้องจ้ะที่นี่เขาบ่นิยมกินนะจ๊ะในหนังสืออายเพิ่นบอกว่าถ้าอยากกิน ก็ให้เอาไปต้มก่อนแต่มันจะมีสารตัวนึงอาจจะทำให้ อาเจียนเนาะถ้าเราแพ้นะ ก็ทางที่ดีคือเลี่ยงนะจ๊ะเนาะ แต่บ่แม่นว่ากินบ่ได้เดี๋ยวจะกินได้แต่ ให้เอาไปต้มก่อนเดี๋ยวพี่น้องจ๋า อันนี้ไอ้เพิ่งเห็น พี่น้อง <laughs> ตรงนี้ตรงที่ไอ้เห็นเห็ดผึ้ง นี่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  พี่น้องตัวนี้ เห็ดพี่น้องเห็นไหมคะ เห็ดผึ้งขาแดงกุบกิบจ้ะ กุบกิบนี่ เห็ดผึ้งขาแดง มุมหน้าบ้านอีกแล้วเก็บเห็ดมุมหน้าบ้านค่ะ ข้าก็บ่ได้หาถั่วเมื่อกี้เนี่ยบ่เห็นนะจ๊ะตัวนี้ ฝนบ่ค่อยตกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ หนึ่งดอกนะเป็น เห็ดหน้าแหล่พี่น้องจ้ะ <laughs> เห็ดหน้าแหล่โอ้ย สองดอกจ้ะ เกิดใต้ดิน โอ้ มุมหน้าบ้านได้ยินเสียงพญาเจาะสว่านบอกโอ้ยดอกนี้สวยมากเลย เกิดใต้ดิน หน้าบ้านจ้ะ เจาะเข้าไป หัก ไม่เป็นไร โอ้ยพี่น้องมานี่ สองดอก <laughs> สื่อเฮือนจะแม่นถึงเนาะพี่รถบอกว่า น้องอาจจะแม่นสื่อเฮือนถึงเนาะ <laughs> ออกหน้าเฮือนจ้ะ เอาเนาะ อันนี้แม่นบ่นี่เห็ด ดินเนาะ เห็ดดินฝรั่งเศสกำลังเกิดจ้ะ ว่ามันกำลังเกิดดอกกำลังสวยดอกสวยเลยเนาะสองดอกพี่น้องจ้ะ เก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาใหม่ เมื่อก่อนเนาะไอเอาตรงนี้ เห็ด เอ่อ เห็ดผึ้งขาลายเนาะวันนี้ ไอเห็นใหญ่กว่าเดิมจ้ะเดี๋ยวไอใช้เบิ่งเด้อ พี่น้องเห็นบ่นะ พี่น้องเห็นไหมจ๊ะ ถ้าไอเดินดีอาจสิมีหลายเนาะจ้ะเนาะ นี่ พี่น้องป้องปาย สุขูสุขคน อันนี้บ่แม่นเห็ดผึ้งหวานเด้อจ้ะ ใครคิดว่าเป็นเห็ดผึ้ง ขาแดง อีหลีจ้ะ แก่แล้วแหละ แก่แล้วเนาะ ไม่มีนะชุบไข่ทอดจะอร่อยมาก เอาไปอ่างพะยาก่อนเด้อ พี่น้องจ้า มุมหน้าบ้าน นี่เห็ดหน้าแหล่ เอา มันคือออกง่ายออกได้แท้บัดนี้ โอ้ย บ่ได้มาตรวจสอบจ้ะ ข้าจะไปใกล้ๆ อีกอย่างหนึ่งคือ ฝนบ่ตก อ้ายก็บ่ได้แบบมาหาเนาะ นี่ หน้าแหล่กึ่งตะไคร้กึ่งน้ำหมัก หรือเอิ้นรวมๆเห็ดดินฝรั่งจบข่าว โอ้ย ใส่อีกพี่น้องจ้ะ มันก็มาออกแบบนี้ แบบนี้ นี่อีกจ้ะ หนึ่งดอก เดี๋ยวสิหาอันดีๆก่อนเด้อบัดนี้เด้อ เดี๋ยวพอปน เห็ดดินอยู่นี่นะพี่น้อง เห็ดดินหลายหลายฝรั่งเศส เห็ดนาแหล่ เห็ดน้ำหมาก เห็ดตะไคร้ รวมกันไปเลย นี่ ตื่นเต้นอีกแล้วจ้ะ โอ้ยโอ้ย นี่ เธอ อันนี้อ่านก่อนนะจ้า หน้าบ้านจ้า เห็ดออกมุมหน้าบ้านจ้า ขอโทษหลายๆพี่น้อง ไอ้เว้าดูเนาะ ไอ้มักเว้าจ้ะ ไอ้ตื่นเต้น ผู้ตื่นเต้นกับทุกๆอย่าง นี่ อันนี้ใช่ไหม บ่แม่น นี่พี่น้องจ้ะ เห็ดนาแล ได้สิยากจักหน่อย ได้พอแกง พี่น้องเบิ่งนี่จ้า นี่จ้า อื้อหือ บัดสิออกเนาะ คือวันลาหูนี่ล่ะว่า KPP จะมาหาเห็ดติ ออกให้หน้าบ้านนี่ ไปป่น แม่นบ่นี่ นี่กำลังออกเลย นี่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  นี่จ้ะ โอ้ยนี่สองดอก เก็บไว้ก่อน ไอ้บอกไอ้คิดว่าตามไต่แบบนี้คงสิหลายเนาะโอ้ตกใจคิดว่างู พี่น้องเบิ่งนี่ดอกนี้ สวยๆ โอ้ยแรกๆว่าสิอยู่เฮือนได้บ่นี่ ว่าสิบ่ออกไปหาเห็ด แต่พอมันได้แบบนี้เดี๋ยวจับจักรยานไปก่อน นี่นี่นี่ นี่ นี่ หนึ่งดอก มันเป็นไอเหยียบกระทึกบ่ฮะ นี่ไง โอ้ย กำลังเกิดเลย กำลังเกิดเลย เอาบ่ฮะ เอาแล้วเนาะ เห็ดหน้าแหล่ กำลังเกิดจ้าปิดไว้ปิดไว้ เอาอันนี้บังไว้เพราะว่า ย่านเหยียบเพิ่นเนาะอย่างเนาะ เห็ดขอน ที่ไม่รู้จักจ้ะจริงด้วยจ้า นี่ไง คือหกขนาดนี้ มีจริงๆด้วยจ้าพี่น้อง เห็ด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 จ้าเห็ด เห็ดหน้าแหลเห็ดหน้าแหลเห็ดตะไคร้ ถ้าไอ้ย่างจนสุดนี้ อาจจะมีหลายเนาะพี่น้อง สองดอกนี่ <laughs> เป็นบ้าง อุ้ย มีอีกบ่ เคลียร์หาตาม เอาใส่กระถางเลย <laughs> นี่ เคลียร์ตามอันนี้เมื่อกี้นี่ นี่จ้ะ ดอกงามเนาะ นี่เด้ ไม่เอา นี่จ้ะ ใส่อีกเมื่อกี้นี่ นี่ นี่ดอกสวย ใส่ไป โอ้ย พอแกงเดือเท่าเอ้ย นี่ โอ้ย ไปไปไปตัดขาเห็ดไปนี่
พี่น้องจ๋าเมื่อกี้นี่เอาขยะไปทิ่มเนาะก็เลยพาปลาไปย่างจ้ะเพราะว่าไฟดับพากันไปย่าง ไปเจอเห็ดอันนี้เห็ดผึ้งผาแดง นี่จ้ะเห็ดผึ้งตัวนี้ที่อายมากินนี่ต้องเบิ่งดิ เสียดายขนาดเลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่าบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปไปย่างแป๊บเดียวเบิ่งป๊าดพี่น้องเอ้ยพอดีแกงกรุบๆจ้ากรุบๆจ้ะนี่ โอเคเนาะขออนุญาตไปก่อนเด้อจะเด้อมื้อนี้ก็มา อายก็มาอ้างว่าเจ้าของได้ห้าดอกงามขนาดเลยอยากถ่ายได้ บอกกับว่าบอกว่าฉันสิไปเอาโทรศัพท์มาถ่ายแล้วมันไกลก็เลยลกมาละให้พี่น้องเบิ่งตอนนี้เนาะพี่น้องจ้ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย
ก่อจ้ะ เห็ดก่อ อายอาจสิบ่ได้แกงให้เบิ่งเด้อจ้ะ ว่าอายสิต้มอัดช่องฟรีซเนาะ เห็ดก่อ นี่คือบ่มีดอกตูมเลยก็บ่รู้จ้ะ ฝนก็บ่ตกพร้อมได้ เห็ดก่อ โอ้ย ดอกส่ำที่รักอายเลย <laughs> ดอกตูมบ่นี่ เอ้ย ได้ดอกตูมแล้ว นี่จ้ะ ดอกตุ้มๆ โอ้ย ถึกฮาก ดอกตูมก็สิเป็นแบบถึกฮากแบบนี้ เห็ดก่อ นี่ได้ได้ไหม จบค่ะ บ่ได้มามื้อเดียวทางนี้เน่าหมด เนี่ย ก็จะเป็นเห็ดหน้าแหล่ที่ประจำ ป๊าด แก่ไวแต่ละนาง นางลาเอ้ย ฝนบ่ตกจ้ะ ฝนไม่ตกทั้งอาทิตย์ ก็จะบ่ค่อยงามเนาะ ออกเร็วไปไวจ้ะ เห็ดดิน เห็ดดินนี่ออกไวไปไวอีหลี โอ้ยนี่ไง สวยๆ สามดอก โอ้ย แก่แล้ว แก่แล้ว ได้สองดอกนี่ นี่เด้ เหี่ยว แข็งโป๊ก เห็ดในตู้เย็นเริ่มหลายแล้วก็เอาแต่ดอกแบบนี้เนาะพี่น้อง เหี่ยว อันนี้ ได้อยู่
นี่ ตรงที่ไอเอาใบไม้ปิดไว้จ้ะ แต่ก็ไม่พ้นเจ้าตัวทาก
บ่เอาดอกตัวนี้ แบ่งกัน ขอนสนอีกหนึ่งชนิดนะพี่น้องจ้ะ ที่ไอเห็นรอบก่อนพอได้นี่นะเห็นไว้นะ เดี๋ยวอันนี้จ้ะ นี่ นี่ ตัวนี้ เธอกินแล้ว เธอกินแล้วจ้ะ มีคนถามไอ้ว่า เจ้าคือเว้าเสียงค่อยแท้ ไอ้มาผู้เดียวไอ้ก็เว้าเสียงค่อยเด้อจ้ะ ถ้ามากับป้าไอ้ก็ เว้าเสียงดังเนาะ นี่ เห็ดคอนสนอีกหนึ่งชนิดจ้ะ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งข้างในดีก่อนเด้อ เพราะว่าเห็นเห็ดมากิน เห็ดบ่ค่อยออกเด้อพี่น้อง แปลกเนาะ ข้างทางไปเห็ดออกหลายหลาย แต่เห็นสีขาวๆคน มีคนเข้ามาหาก่อน ก็มีคนหาอยู่ด้วยจ้ะเห็ด แต่ก็จะไม่เยอะเนาะ นี่จ้ะไอ้บ่รู้ว่าคนมาหาหรือ สัตว์เพิ่นดุดเนาะ นี่ ดอกเพิ่งเวิงอยู่ ตัวนี้ อาจสิเป็นสัตว์ก็ได้จ้ะ อุ้ย เห็ดอันนี้ เห็ด หน้าแหล่ ดอกนี้สวย ให้เอาด้วยจ้ะเด้อ เห็ดกอ เห็ดดามาร์ก อันนี้ดอกตูมเพิ่นเอา เห็ด เห็ดดิน เห็ดดินแต่บ้านเฮาก็เอิ้นว่าเห็ด เห็ดหยังน้อ จำชื่อบ่ได้ อันนี้ไผอยากกินก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะจ๊ะนี่เด้อ แต่ ไอ้ก็บ่อยากให้กินเด้อจ้ะเด้อ สิ เดี๋ยวสิ มันก็บ่แม่นเห็ดอันตรายหรอก เดี๋ยวสิปีนให้เบิ่งเด้อ ว่ามันสิเป็นนี่จ้ะ ข้างหลังมันสิเป็นแบบนี้เนาะ บ่กินนะคะ เช็ดมือก่อน น้องเบิ่งดอกนาแหล่ ดอกนาแหล่ เห็ดนาแหล่ ดอกนี้ก็มางามแท้ ป๊อด มั่งนี่ ขาขาว เอาเด้อจ้ะเด้อ การเลี้ยงเห็ดดินนี่ เลี้ยงขาแดง แต่บ่แม่นว่าขาแดงกินบ่ได้ทุกอัน ขาแดงเห็ดน้ำหมาก ก็กินได้เป็นบางอันเนาะจ้ะเนาะ ขาขาวก็ไม่ใช่ว่าจะกินได้ทุกเห็ดเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องต้องแบบไปศึกษา อุ้ย คือมันใหญ่จ้ะพี่น้อง อันนี้คือขา ขาว โอ้ย สามดอกนี่คุ้มละ พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ คืองามแท้ นี่ อืมงามเนาะสีนี่ เลิศ อันนี้เป็นเห็ดน้ำหมากแดงตัวนี้กินได้เด้อจ้ะแดงหม่นๆนี่เนาะ แล้วก็แดงแป๊ดๆขาขาแดงก็กินได้จ้ะ มันมีตัวหนึ่งที่กินบ่ได้ลักษณะสิเป็นแบบนี้ แต่มันสิเป็นสีขาวขาขาวดอกแดงกว่านี้ที่กินบ่ได้แต่ตัวนี้กินได้เอ้าก็มีลา บ่ตัวนี้เนาะกินได้เลยจ้ะเด้อนี่เด้อ เห็ดชนิดนี้กินได้นะคะ อันนี้เป็นเห็ดนาแหล่ค่ะเบิ่งแบบไกลๆหรือเบิ่งไปนี่มันสิรู้สึกคล้ายๆกับเห็ดเอ่อ นะฮะพุงหมูแต่บ่แม่นนะจ๊ะเพราะว่าพุงหมูนี่ใต้กีบมันจะไม่เหมือนกับ เห็ดดินเนาะมันจะเป็นกีบใหญ่กว่านี้เนาะ เพราะว่าพุงหมูนั้นเขาจะไม่นิยมกินนะจ๊ะ มันจะเหม็นคล้ายๆกับกระเพาะหมูบอกเห็ดพุงหมูเนาะ บ่กินนะจ๊ะ เห็นบ่หน้ามันสิคล้ายกับเห็ดหน้าแหล่เลยแต่ว่ามันบ่ได้มีพิษหยังดอกแต่เขาบ่ให้ไปต้มหรือว่าหยังแต่ว่ามันก็ยังเป็นพิษสะสมเนาะไอ้ก็อยากให้พี่น้องเลี่ยงนะจ๊ะเดี๋ยวสิให้เบิ่งเห็นบ่เนี่ยมันสิเป็นกีบใหญ่กว่า เห็ดหน้าแหล่จักหน่อยมันสิแตกต่างกันอยู่จ้ะ เห็นเนาะ เห็นบ่ความดำมันก็สีดำ แตกต่างกับเห็ดหน้าแหล่หลาย บ่กินเด้อ ถ้าอยากกินก็ต้องไปศึกษาเพิ่มแต่อายบอกว่า บ่อยากให้กินเนาะอืมน้องพี่น้องอันนี้เป็นเห็ดนาแหล่เนาะที่ความแตกต่างกับเห็ดพุงหมูเมื่อกี้เนี่ย ความแตกต่างมันมันสิดำแบบมันหัวถ้าเราเก็บแต่เบิ่งเราเบิ่งแบบในในแบบนี้นะคะมันบ่ค่อยฮู้จ้ะสีมันคล้ายกัน ดอกงามเนาะ นี่จ้า ถึกอาเหยียบจ้าลงจากรถเมื่อกี้แนมไม่เห็น เหยียบเป๊ะ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ มันเนาะพี่น้องมันต้องเก็บมันจังฮู้เนาะอายก็จักสิว่าจั่งใดเนาะบางคนเพิ่นบอกว่าสีเหมือนเห็ด เอ่อพุงหมูเลยมันบ่แม่นจ้ะ มันเป็นเห็ดหน้าแหล่เนาะ เห็ดพุงหมูอายก็บ่เก็บจ้ะ หน้าแหล่ คือมีดอกเดียวคะ บ่มีฮอดตู้เย็นใส่เห็ดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ตู้เย็นฟรีซอะนะ ให้พ่อใหญ่ไปซื้อช่องฟรีซใหม่ อัดช่องฟรีซอย่างเดียวบาดนี้ มักออกตามแบบนี้เด้อจ้ะเด้อผู้ใดอยากกินเห็ดดินฝรั่งเศส ออกเลาะเบิ่งเด้อเบิ่งนี่เบิ่งกกขา ผู้พิสดารมีเห็ดบ่บัดนี้ ปาดกกขาอู้ย ดอก ดอกบ่สมบูรณ์เอาขาเธอจ้ะ ปาดปานขาอาย เมื่อตัดเล่นๆเบิ่งนี่อีกหนึ่งดอก โอ้ย อันนี้เป็นเห็ดพุงหมูเด้อจ้ะนี่ เห็นบ่ พุงหมู นี่เด้ อันนี้เห็นบ่ พุงหมูจ้ะ อันนี้คือพุงหมูเนาะ บ่ได้อันตรายอย่างที่คิดจ้ะ แต่เขาบ่นิยมกิน มันบ่แซ่บ แบบทางจักรยานแบบนี้พี่น้อง เห็ดมันก็สิออกแบบนี้อีหลีเด้อจ้ะเด้อ หลายพร้อม อายจนสิบ่มีถุงใส่แล้วนี่ แต่ว่าเสียดายมันบานจ้ะ อันนี้เป็นเห็ดหยังนี่ แก่แล้ว เราขี่จักรยานแล้วเราก็จอดหาจอดหาเลยจ้ะ มีอันนี้ก็แก่เนาะ มีเอื้อยเพิ่นถามอ้ายว่าบ่ย้านบ่ไปคนเดียว ก็ย้านอยู่จ้ะ แต่มันก็บ่ได้อันตรายปานใดเนาะ เพราะว่าทางมันนี่ก็หลายคนเพิ่นมาปั่นจักรยานจ้ะ
ช่วงนี้ก็มีแต่เสื้อคู่โปรดคู่โปรดกับจักรยานคู่ใจเนาะ ไปไหนไปกันอ้ายคิดว่าอ้ายสิเมื่อเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่า อ้ายเบิ่งแล้วมันบ่ทันกับสัตว์ป่าดอก คือเพิ่นดุด <laughs> ดุดหญ้า จนสุดทางพู้นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเมือเด้อ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งว่าอ้ายได้หลายปานใดเนาะ โอเคจ้ะ
เห็ด เห็ดหน้าแหล่ ว่าสิเมือแล้วนี่ เห็นข้างทางจอดซะก่อน นี่เนาะ อืม ปาด เอาขี้มูกขึ้นย่อย โอ้ย อันนี้บ่เอา ปาด พี่น้องเบิ่งหมู่นี่ ปาด หมู่นี่พี่น้องจ๋า คือสุดยอดอีหลี เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ โอ้ย อือหือ ปาด พี่น้อง ปาด ปาดอีกก่อน โอ้ด น้องมึงนี่ หมู่เดียวจ้ะ สิบดอก สิบดอก หนึ่งหมู่ อุ้ย พอแกง ปุ้ย คือตะมุตะมิมากๆ โอ้ย ป๊อด พี่น้อง โพดโพบ่ เดี๋ยวจังลอกออกเนาะ ออกให้ไหนก็บ่ได้ นี่เด้ออกแล้ว หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดดอกจ้ะ สิบสองดอกพี่น้อง ป๊อด ปาดีก่อน มาทันเวลาพร้อม คือพอดี พอดีแกงจ้ะ สุดยอดอีหลี แตกลายงาขาแข็งแข็ง ตอนนี้ไอ้ขอเลือกแน่เนาะพี่น้องจ้ะ แต่ก่อนไอ้ก็เอาหมดละ นี่ก็พอเลือกก็เลือกในจังน้อย ป๊าด ว้าว
ไอเมื่อยดีบัดนี้ แม่สิสองทุ่มแล้วบัดนี้ ดีแต่ว่าเฮ็ดอาหารให้พ่อใหญ่แล้วแบบนี้ละหาเห็ดนะ ถ้ามีจักรยานละปั่นต่อแข้งต่อขาให้ไปเต๊กจ้ะ โอเคปะกลับบ้านเฮา มีอยู่บ่ไกลจ้ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งดูป๊าดไอ้หมาเด้อป๊าด เวลาเห็นเห็ดป๊าด
ได้หลายอยู่ได้เบิ่งนี่ เบิ่งขาเห็ด เอ่อ เห็ดก่อใหญ่อะไรเบิ่งนี่พี่น้องจุ่มนี่เกือบสิบสองดอกเนาะ เห็ดนาแลรุ่นรวยแน่นี่ก็เห็ด ก่อแก่แล้วก็สิทิ่มดอก นี่เนาะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อจ้าเด้อเอ้ยอย่าเพิ่งจ้าเดี๋ยวไอ้เสียพี่น้องเบิ่งเห็ดตัวนี้ก่อนเนาะ เบิ่งในหนังสือกับอายนะจ๊ะเนาะกับเห็ดผึ้งตัวนี้ที่อายเอามาเรียนเนาะจ๊ะเนาะโอเค เห็ดขอนสนนี้มีหลายชนิดมากๆเด้อจ้ะมีทั้งกินได้กับกินบ่ได้เนาะจ๊ะเนาะส่วนตัวอายคิดว่าตัวที่อายเก็บมาจะเป็นตัวนี้เนาะ เป็นตัวนี้จ้ะ เดี๋ยวอายสิให้พี่น้องเบิ่งอย่างชัดเจนเนาะจ๊ะเนาะ นี่ ตัวที่อายเก็บมาจ้ะนี่เนาะสิเป็นแบบนี้ ดอกของมันจะเป็นแบบนี้เห็นบ่นี่ มันจะคือตัวนี้เนาะพี่น้องจ๋าแต่ว่าอันนี้คือในรูปมันแก่แต่ ในของอายคือบ่แก่จ้ะตัวนี้เป็นอันมีพิษอายเคยเห็นแล้วคือกันจ้ะตัวนี้ อืมแต่ตัวนี้คือตัวนี้จ้ะ นี่เนาะ คือกินได้เด้อจ้ะเด้อตัวนี้กินได้จะดาวนึงจ้ะ เห็นบ่หัวเพิ่นก็สิเป็นตูนๆแบบนี้เนาะตูนๆแบบนี้ตูนขึ้นมาแบบนี้เนาะก็สิเป็นตัวนี้เดี๋ยวไอสิผ่าให้พี่น้องเบิ่งนะจ้ะว่า มันสิเป็นกวง มันสิเป็น กวงกวงคือในรูปนี่บ่เนาะเดี๋ยวไอสิให้พี่น้องเบิ่งเด้อกลางกีบของมันก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะ คือมีรูตรงกลางตรงนี้เนาะ จะมีรูตรงนี้จ้ะคือจะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องจ้ะ นั่นก็คือเห็ดขอนสนตัวนี้พี่น้องจ้ะอืม คู่เหมือนหลายแห้งรถเห็ดตัวนี้นะ เบิ่งดิ อันนี้คือขอนสนชนิดที่หลายคนเก็บนะจ๊ะเนาะก็มีคู่เหมือนเป็นตัวนี้ที่กินบ่ได้ โดยส่วนมากไอซิบ่กล้าเก็บปานใดจะเห็ดขอนสนเพราะว่าไอว่ามันมีคู่เหมือนพิษหลายเบิ่งนี่พี่น้อง ส่วนตัวนี้เป็นสามดาวเนาะที่เพิ่นเอิ้นว่าอิโนกิเนาะถ้าไอเว้าบ่ผิดนะก็ยังมีตัวคู่เหมือนเป็นตัวนี้เห็นบ่ มันมีคู่เหมือนที่ อันนี้เป็นตาย้านหลายจะเห็ดขอนสนเดี๋ยวไอสิให้พาพี่น้องเบิ่งเห็ดผึ้งแดงที่เราเก็บมานะผึ้งแดงตัวนี้ บ่มีในหนังสืออายเด้อจ้ะ อายมาศึกษาแล้วมันบ่มีเนาะมื้อนี้ก็มาเรียนรู้เห็ดผึ้งขอนตัวนี้เพิ่มเติมแต่ก็ยังบ่กล้ากินเด้อพี่น้องจ้ะ แค่มาเปรียบเทียบเบิ่งในหนังสือเนาะแต่ก็มีหลายคนเพิ่นเก็บจ้ะแต่โดยอายคิดว่าเห็ดขอนสนเนี่ยอายบ่ปานใดอันนี้ อายมั่นใจเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นอันที่เมื่อวานจ้ะ ต้ม ต้มแล้วอัดตู้เย็นไว้นะจ๊ะเนาะ ขออนุญาตไปก่อนได้จ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ